เอาละ ได้ชุดลูกโทษ2ลูกครับ ให้ทำไมมันนิ่มๆเลย ประธานเสียงไมค์นิ่มป่ะ1คะแนนฮะเบอร์6ฮะ2คะแนนเลยฮะเบอร์6แม่นมากฮะเบอร์6เบอร์10ไม่สนแล้วฮะเล่นเองเลยฮะเบอร์10เบอร์10คอสสวยโดน steal เลยฮะ เบอร์8ฮะยัดมา11 11 8 11ไม่ได้ฮะเอาเบอร์6 rebound สวยฮะ มาแล้วฮะเบอร์5เบอร์5มา12 12ขึ้นมาโดนบล็อกอีกโอ้โห เบอร์5เบอร์5ขึ้นเองเลยฮะสวยงามไม่ได้ครับเบอร์5 13มาแล้วฮะฟาเบรกเร็วแล้วฮะ เบอร์10เบอร์8บอก ช้าๆก่อนนะเบอร์8มาที่เบอร์10เบอร์10ไม่ได้ฮะเบอร์6โอ้โหแก rebound ดีจริงเบอร์6เบอร์6ไปเองเลยฮะ เบอร์6ไปเองเลยฮะเบอร์10เบอร์10 2คะแนนไม่ได้เบอร์6อีกโอ้โห สุดท้ายต้องให้เบอร์6ทำคะแนนฮะ รู้สึกมัน เอาฮะเบอร์11มาเบอร์6ฮะเบอร์6ไม่ได้ฮะเบอร์10 rebound ดีฮะ12ฮะ12 12ยังไงฮะทำไมแกไม่เล่นเองนะฮะแกจะไปจ่ายทำไมครับเนี่ย ไปขนาดนั้นนะฮะเล่นเองเลยฮะ ไม่เป็นไม่ได้นะฮะไม่ได้แต้มนะฮะเบอร์11ฮะ11ยัดมาเบอร์10เบอร์10อู้2คะแนนฮะ แต้มยังไม่ห่างนะฮะแต้ม คู่ขี้อยู่ฮะเบอร์6นั่นเองนะฮะเบอร์6ไม่ได้แล้ว12 12 12นะฮะยังได้อยู่ฮะเบอร์10 3คะแนน มาแล้วฮะไม่ได้เบอร์7 rebound เบอร์6โอ้โห สูสีฮะสูสีฮะคู่นี้42ต่อ32ฮะ ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมอยู่ฮะเอาเปลี่ยนเบอร์5กับเบอร์4ลงมาแล้วฮะ เบอร์11ฮะเบอร์11เอาโดนละไม่ฟาวฮะ ไม่ต้องรอฮะไม่ฟาวฮะลูกนี้เบอร์6ขึ้นไปเองนะฮะมาเบอร์12 12กับเบอร์10 2คะแนนได้ไหมเบอร์10ไม่ได้ฮะโอ้โห น่าเสียดายนะลูกนี้ โอ้เกมดีฮะลูกนี้ฮะหมาป่าครับ เบอร์8ฮะ ลำเลียงลูกมาใหม่ฮะมาที่เบอร์6เบอร์6มองหาเพื่อนมาเบอร์8ฮะเบอร์8รอ ข้ามไปเบอร์11เลยฮะ11เบอร์4เบอร์4ไม่ยังไงฮะ ข้ามมาเบอร์6เบอร์6บอก ดูสเต็ปแกฮะโอ้โหแกไปได้ฮะ โอ้เบอร์6นี่แก ใส่รูปร่างที่ได้เปรียบฮะในการเล่น เบอร์6ฮะมา11 11 3คะแนน โอ้โห เบอร์4นี้แม่นมากนะ3คะแนน หมาป่าบอกไม่สนแล้วฮะหมาป่าบอก เบอร์6เล่นเองนะฮะเบอร์6สวยงามครับ เบอร์6ฮะเบอร์6มาที่เบอร์10ฮะเบอร์10โอ้หลอกสวยฮะ2คะแนนโอ้โหง่ายๆเลยฮะเบอร์10ยังได้ฮะยังได้ฮะ11แต้มฮะ หมาป่าสู้ๆฮะ เบอร์8ฮะเบอร์8เบอร์4เบอร์4ยังไงฮะ เกมไม่ขาดนะฮะยังสูสีนะฮะ11แต้มนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ บางประกงปรับแท็กติกยังไงฮะบางประกงโอ้ข้ามมาเลยฮะเบอร์6ปึ๊บโอ้โหพี่เบอร์6แกอีกแล้วฮะจับไม่ได้ฮะเบอร์6 rebound สวยฮะเอาละฮะเบอร์ฟาร์มเบียดยังไงฮะเบอร์10อย่าดังนะฮะ2คะแนนฮะ เอาละฮะ แต้มเหลือหลักเดียวแล้วฮะเอาละฮะบางประกงฮะมันแล้วฮะ เบอร์8สั่งการนะฮะมาเบอร์4โพสฮะเบอร์4โพสสวยข้ามมาเบอร์6เบอร์6ดูโอ้โหดูแก spin move โอ้โห หมาป่าไม่สนแล้วฮะ เล่นเลยฮะ2คะแนนนะ โอ้โหเบอร์6นี่ ไปแล้วฮะเบอร์4เบอร์4เบอร์8ฮะเบอร์8รอเพื่อนอยู่ฮะ เบอร์8ข้ามมาเบอร์6แล้วฮะเนี่ย หลอกสวยฮะดู spin แกฮะ fadeaway โอ้โห ยังไงฮะไปแล้วฮะหมาป่าไม่สนนะเบอร์6 2คะแนนได้โอ้เอาละฮะโอ้เกมมันนะเนี่ยฮะ มามันช่วงท้ายฮะ เบอร์8ฮะเบอร์8เบอร์8 11 11โอ้โห อะไรครับเนี่ย กรรมการบอกไม่ให้ฮะกรรมการไม่ให้ฮะไม่ต้องเสีย ใจฮะ เบอร์11ฮะจะ full point play กรรมการไม่ให้ฮะไม่ต้องเสียใจนะฮะ แต่ถือว่าเล่นดีฮะลูกนี้ เอาละฮะยังไงฮะ โอ้โห ต้องชมเพลงการเล่นของเบอร์6ของบางประกงดีนะฮะ2ลูกติดๆเลยฮะ เอาไงฮะใครได้ส่งฮะเอาหมาป่าได้ส่งครับ เอาละฮะยิงเลยฮะ หมดเวลา โอกาส